คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วจากห่างหายกันไปนาน ไม่มีเวลาว่างขายของอยู่ วันนี้จะมาลงแนวทางหวยฮานอยกับหวยลาวให้ทีเดียวกันเลยนะครับ ลงคลิปเดียวให้จบไปเลย เอามาดูหวยฮานอยก่อน จะไม่คำนวณให้จะดึงตัวเด่นมาเขียนให้เลยฮานอย วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่28 28/6/66 ตัวเด่นๆก็จะมีเลข0เลข7คือสูตรที่1สูตรที่2ก็จะมีเลข2เลข3จับ2สูตรนี้ชนกันเลยนะครับปากกาไม่มีปากกามีสีเดียว จะได้4คู่ ได้4หางจับชนกัน ก็จะได้02 03เขียนให้เลยตัวบักใหญ่เมืองเกิ้ง02 03 72 73นี่คือฮานอย ฮานอยเน้นปกตินะครับ เน้นปกติ แต่บางทีมันก็ออกพิเศษและ VIP แต่ว่าเน้นปกติสูตรที่1มันเด่น0และ7ถ้ามันมาด้วยกันมันก็จะมาเลข0และเลข7นี่คือกันไว้ด้วย สูตรที่2เด่นเลข2เลข3ถ้ามันมาด้วยกันมันก็2 3 0 7นี่ก็คือชุดกันเขียนไว้แบบนี้ก็ได้กันนี่นะครับแต่ชุดเด่นๆมันจะมีแบบนี้ นี่คือหวยฮานอย ผมทำเกี่ยวกับสินค้าขายของออนไลน์อยู่ก็เลยไม่ว่างที่จะมาลง YouTube ให้ <coughs> แต่พวกที่อยู่ในกลุ่มก็รู้ดีแหละ4ชุดนี้เข้าแทบทุกวันนั่นแหละ4ชุดนี้เมื่อวานก็เข้า เมื่อวานเข้าแบบนี้มันมาด้วยกันแบบนี้เมื่อวาน พวกที่อยู่ในกลุ่มรู้ดี ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ SK SK ไม่ใช่ปืนนะ SK ID SK 123888นี่คือ ID Line ผมนะครับ เอามาต่อด้วยหวยลาวเลย เอาแคปหน้าจอนี้ไปก่อน ยังไม่ดูแคปไว้ อย่าลืมไปติดตามสินค้าผมใน Facebook นะครับ พิมพ์หาเลยโคตรเซียน ใน Facebook ก็ทักทายมาพูดคุยกันได้ มาขอเป็นเพื่อนได้ผมรับทุกคนแหละเป็นเพื่อน เอามาดูหวยลาวกันต่อ หวยลาว หวยลาวตอนเย็น วันที่ 28/6 พ.ศ. 66 เด่นสูตรที่1ก็จะมีเลข1เลข2สูตรที่2เลข0เลข7เราจะจับ2สูตรชนกันนะครับ แมว แมวมากวน ก็จะได้10 17 10 17 20 27 20 27นี่คือเด่นนะครับ4ชุด เด่น4ชุดหวยลาว ถ้ามันมาด้วยกัน ไม่แน่มันมาด้วยกันมาแบบนี้ กันไว้ด้วย12และ07ถ้ามันมาด้วยกัน นี่คือตัวกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มาทำให้ดู แค่นี้ แล้วก็จะมาบอกว่า ผมไม่ค่อยได้ลง นานๆมาลง ขายสินค้าใน Facebook พิมพ์ชื่อหาได้เลยโคตรเซียน TikTok ผมก็มี TikTok ผมก็ลง TikTok ก็ลง พิมพ์หาโคตรเซียน186นี่คือใน TikTok นะครับ โคตรเซียน186พิมพ์หาก็จะเจอตามนี้ ผมเพิ่งลง TikTok ผมเพิ่งสมัคร TikTok ได้3 วัน 3-4 วันเอง มีเพื่อน1,000 กว่าคนแล้ว ใครติดตามผมชอบผมก็ พิมพ์หา ชื่อเฟซก็โคตรเซียนเฉยๆจะไม่มี ตัวนี้ ถ้าพิมพ์หาตาม TikTok ก็โคตรเซียน186ใครรักผมชอบผมก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องธรรมดา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีทุกคน ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มา SK123888 ID Line นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย